สบายดี พบกับ LT Vision ผุดอีกหนึ่งแห่ง สมาร์ทซิตี้แห่งเวียงจันทน์โดยกลุ่มทุนคนลาว เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา มีพิธีวางศิลาฤกษ์เริ่มต้นก่อสร้างโครงการเมืองอัจฉริยะหรือว่าสมาร์ทซิตี้แห่งแรกของสปป.ลาว บนพื้นที่ สามร้อย เฮกตาร์ ภายในเขตนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงเวียงจันทน์บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ถนนสาย สิบสาม ใต้ โดยมีท่านอาสพังทองศรีพันดอน เจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์ท่านพลโทไอ่สุริยะแสง ประธานกลุ่มบริษัทพงสวรรค์ได้เข้าร่วม โครงการเมืองอัจฉริยะแห่งนี้ลงทุนโดยกลุ่มบริษัทพงสวรรค์ในวงเงิน ห้าร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกออกแบบแล้วก็วางแผนก่อสร้างโดยบริษัทซูบาน่าจูรอง จากประเทศสิงคโปร์ ภายในแบ่งพื้นที่เป็น หก เขตได้แก่ เขตที่พักอาศัยและการค้า พื้นที่สาธารณะขนส่งโดยสาร เขตการค้า โรงแรม และบริการ เขตการค้าต่างประเทศ พื้นที่สีเขียว และเขตอุตสาหกรรมเบาท่านไพบูลย์พงษ์สวรรค์ ตัวแทนกลุ่มพงษ์สวรรค์ได้กล่าวครับ ว่าการสร้างเมืองอัจฉริยะแห่งนี้ เป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ห้า ปี ครั้งที่ เก้า ของนครหลวงเวียงจันทน์ที่ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ส่งเสริมการลงทุน การค้า และการท่องเที่ยว ให้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ สร้างพื้นฐานการผลิตในองค์ประกอบของเศรษฐกิจที่เป็นจุดแข็งในนครหลวงเวียงจันทน์ให้มีความเข้มแข็ง ทันสมัย สะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างรูปแบบการพัฒนาที่มีความสมดุล ยั่งยืน โดยนิยามของเมืองอัจฉริยะก็คือศูนย์รวมของการพัฒนาเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การรักษาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การสื่อสารโทรคมนาคมอย่างเป็นระบบ และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สอดคล้องกับแผนพัฒนาระยะยาวของนครหลวงเวียงจันทน์และลาว โครงการนี้นอกจากจะเป็นเมืองอัจฉริยะแห่งแรกแล้ว ยังจะใช้เป็นต้นแบบการพัฒนาเมืองอัจฉริยะแห่งอื่นๆ ที่จะมีการสร้างเพิ่มขึ้นในอนาคต นิคมอุตสาหกรรมนครหลวงเวียงจันทน์มีเนื้อที่รวม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง เฮกตาร์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี